Step one, you say we need to talk. He walks, you say sit down, it's just a talk. He smiles politely back at you. You stare politely right on through some sort of
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพูดถึงกระแสนิยมนะคะ อย่างหนึ่งเลยที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของการดื่มกาแฟค่ะ ซึ่งการดื่มกาแฟนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความชอบของแต่ละคนและก็รสนิยมด้วยค่ะ แต่ทราบไหมคะว่านอกจากนี้กาแฟยังสามารถบ่งบอกถึงนิสัยได้อีกด้วยนะคะ
Along in the bitterness, and I would have stayed up with you all night.
คุณผู้ชมดื่มกาแฟกันบ้างหรือเปล่าคะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบดื่มกาแฟชอบดื่มแบบไหนกันบ้างคะ เพราะว่าบางคนนะคะเท่าที่กูทราบมาก็จะชอบทานกาแฟที่มีรสหวานจัดนะคะ บางคนก็ชอบดื่มกาแฟรสขมนะคะ หรือว่าบางคนค่ะต้องทานกาแฟที่บดหรือว่าคั่วสดๆเลยนะคะ ทราบไหมคะว่ารสนิยมแบบนี้นะคะ มันสามารถบ่งบอกถึงนิสัยได้ด้วยค่ะ ใครที่ชอบดื่มกาแฟรสขม เป็นคนเอาการเอางานช่างคิดวางแผน ชอบท้าทายแต่ว่าลึกๆแล้วเป็นคนแอบเครียด ถ้าชอบดื่มกาแฟที่มีรสชาติหวานมัน ซึ่งหมายถึงความเข้มข้นแบบสุดๆเลย ก็เป็นคนเปิดเผยสนุกสนาน เฮฮาร่าเริง ไม่ชอบการเอาเปรียบ ถ้าชอบดื่มกาแฟที่มีกลิ่นหอมแรงอย่างพวกกาแฟสดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกที่ค่อนข้างพิถีพิถันช่างเลือก รักเพื่อน และก็ชอบความชัดเจน ถ้าชอบดื่มกาแฟรสอ่อนๆ แบบว่าขอแค่มีกลิ่นกาแฟนิดๆก็พอนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบโต้แย้งกับใครสงบเสงี่ยม และรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ถ้าชอบกาแฟแบบหวานจัด ชนิดที่ว่าหวานมากเลยนะคะ เป็นคนที่อ่อนไหวโรแมนติก จิตใจเปราะบาง และชอบให้คนอื่นยอมรับค่ะ ถ้าชอบกาแฟรสชาติกลมกล่อมนะคะ ก็จะไม่ชอบแข่งอะไรกับใครเลย ไม่ชอบการโต้แย้งแตกหัก และรักสุขภาพตัวเอง ถ้าชอบดื่มกาแฟแบบร้อนๆ ก็จะเป็นคนที่ตื่นตัวปรับตัวเก่ง กระฉับกระเฉง และมีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ และใครที่ชอบดื่มกาแฟเย็นนะคะ ซึ่งเราเห็นกันอยู่เยอะมาก พวกนี้จะชอบการมีเพื่อนเยอะๆ ทำงานก็ทุ่มเท แต่พอพักก็จะสนุกเต็มที่ และมีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ ฟังแล้วตรงกับนิสัยของคนที่ดื่มกาแฟกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าถามกู๊ดนะ กู๊ดว่าจากที่สังเกตคนรอบๆข้างก็ตรงอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเรื่องของกาแฟและรสนิยมก็อยากจะฝากไว้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนี้หลายคนค่ะหันมานิยมเข้าร้านกาแฟดังๆที่มีราคาแพงนะคะ เพราะคิดว่าการไปดื่มกาแฟในร้านแบบนี้จะทำให้ดูมีรสนิยมนะคะ แต่ว่าถ้าไปบ่อยไปก็อาจจะทำให้สุขภาพกระเป๋าสตางค์ไม่ค่อยดีมากนะคะ อันนี้ก็เตือนไว้นิดนึงค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ดื่มกาแฟนะคะ แต่ว่าดื่มเป็นน้ำผลไม้หรือว่าน้ำดื่มนะคะ เอาไว้คราวหน้าค่ะ เดี๋ยวจะมีสาระความรู้มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
And me, yeah. Baby, when you put your hands on me, yeah. And when we get to